ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่คือผมออโต้นะ วันนี้ผมมีเวลาอ่านแค่5 นาทีประมาณ10 นาทีนะ10 นาทีนั่นแหละนะ เราจะปากั้วจากตรงนี้ไปจนถึงตรงนู้นนะครับ การใช้ ทักษะ การปากั้วมานะ หนึ่งนะหนึ่งแล้ว นี่ผมอาจจะต้องต่อนะเพราะว่านี่คือ สร้างให้มันเป็นอุปสรรคตัวเองนะ เวลาผมไปเล่นแบบปากั้วใน ของคนอื่นนะผม ของคนไทยหรือของคน อังกฤษเนี่ยผมจะได้เล่นปากัวเก่งๆครับ เขาอาจจะไม่มีตัวช่วยผม ก็ได้นะ แค่นี้พอ ต่อมานิดหน่อย ไม่รอดครับเดี๋ยวผมขึ้นไปใหม่นะ อันนี้ถ้าเกิดขึ้นก็เจ็บอยู่พอสมควร ท้องไป3 ขีด นะถ้าเกิดเสียงเบาก็ต้องขออภัยนะเพราะผมดังไม่ได้ ทำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะ เพราะผมต้องเอา ไปเล่นกับเพื่อนผมอีกซึ่งผมเล่นกับเพื่อนผมนะผมอาจจะไม่ได้อัดไว้นะเมื่อกี้ผมลงบะโรติเกม ผมจะไม่อัดคลิปไว้นะเพราะว่ามัน คลิปแล้วมันเล่นไม่ได้เสียงไมค์ผมพูดเนี่ยมันจะไม่ได้ยินก็เลยไม่ต้องอัดนะครับ มานั้นแต่ถ้าเกิดผมอัดแต่ว่า ท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงไมค์ผมก็ต้องขออภัยครับ แต่ถ้าเกิดผมเสียงเบาไปก็มาเม้นกันได้นะ เฮ้ยว่าพี่เสียงเบาจัง นี่ครับมาเม้นตัดซีมกลางซีมผมได้เลยนะ stream ผมก็ stream ที่เพจทวิต ทุกวันนะครับ ไอ้ยา เดี๋ยวเราเจอกันตอนที่ขึ้นบ้านหลังนี้กันได้เลยนะครับ เราก็มาถึงตอนนี้นะเดี๋ยวผมต่อไปนิดนึงต่อไป อันนี้ผมใช้ไปไม่กี่อันนับดู ไม้นี่ผมมาถึงได้แล้วนะ ก็จะ ขึ้นต้นไม้ต้นนี้ขึ้นไม่ได้ และจะใช้วิธีอะไรเก็บไหมครับ มันวางไม่ได้อ่ะนี่ผมเราขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้ก็ต้องใช้ไม้เอานะ นี่เก็บไม้ด้วยดีกว่าเปลืองไม้มากฮะ ต้องไปเก็บตรงนู้น นู่นเลยนะ นี่นะเช่นถ้าเกิดท่านผู้ชมอยู่จุดนี้และไม่มีอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวผมเอา ไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าผู้ชมจะสามารถตัดปากก็ไม่ได้ป่ะนะ รอนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการอะไรออก แล้วก็ค่อยมาเก็บใหม่แล้วกันครับ ลงได้ แบบซ่า ตรงนี้ไอ้ เกมแล้ว คือมันมีซอมบี้ผมเลี้ยง แมว จากบ้านมาแล้ว เฮ้ย ดูหัวใจผม ถ้าเกิดผมตก โอ้ย ไม่น่าใช้เลย ฟื้นเลือดแบบรวดเร็ว เร็วบ้าแล้วอ่ะ ว่านี่ตกอยู่ว่ะ โอ้ ต้องกินขนมปังแล้วแหละ สำรวจตามที่ผมตกมาก็จะประมาณตรงนี้แล้วก็ วิ่งมาตรงนี้ก็จะยังเหลือที่ผมต่อไว้ยังไม่ได้เก็บ จะครบ31ไม้เปล่านับเดี๋ยวไปดูก่อนนะนี่ผมอาจจะพูดดังแบบ ดังไม่ได้นี่ เนาะ ครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาอัดแล้วก็ผมต้องไปตัดต่อลง YouTube กันด้วยครับอย่าลืมมาติดตาม ช่องผมนะผมอยากให้ถึงสัก10 ซับนะครับพอถึง10 ซับแล้วผมจะ มีกิจกรรมแจก Minecraft ฟรี ให้ท่านผู้ชมครับ10 ซับพอนะครับขอให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ เราวิ่งไปเอาอันนี้ก่อนเบอร์รี่ ผมหาเบอร์รี่ไม่เจอ แถวนี้บอ โอ้โห NPC เดี๋ยวผมไปเสกมาก่อน ผมมี40กว่า ไม่เสก NPC เพราะหมู่บ้านผมโล่งมากนะ โล่งตลอดเลยซอมบี้มานี่ก็โล่งตลอดตลอด บี้มันชอบมาทำร้าย NPC ของผมไง พอมาทำร้ายปุ๊บผมยังได้ยินเสียงอยู่ จะ ไปเลยไปเลย นี่ คือไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวไหนนี่ผมไม่ดู ไอตัวไหนนะนี่ออกก่อนออกบ้านกันออกบ้านออกบ้าน ออกบ้านไป บ้านตายไอคนนี้นะไอคนนี้ครับมันไม่มีอาชีพนะผมคลิกขวากับมันแล้ว มันต้องไม่ได้อะไรอันนี้ ต้องไม่ได้อะไรอันนี้มันต้องไม่ได้อะไร มันต้องไม่ได้อะไรครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราพิมพ์ว่า บวก 16% ลบด้วย 14แล้วก็ A Z แล้วก็ใส่ชื่อ ยูทูบเบอร์ที่เราอยากให้มันแปลงเป็นก็คืออยากมาอยู่ โอเค นะแบบนี้นะมันจะสามารถทำได้แต่มันเฉพาะในคอมนะ เมื่อในคอมเวอร์ชัน 1.8 อันนี้ผมเล่นในเวอร์ชัน 1.17 ครับ ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน 1.18 ผมจะได้เล่น เมื่อไหร่นะเพราะว่า 1.18 ผมก็ต้องรอซื้อคอมใหม่อยู่ นะ คอม มันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นแบบนี้แหละมาซอมบี้มาหาผมหน่อยคุณซอมบี้คุณซอมบี้ คุณ อ้าว villager เหรอ คุณค่า villager ก็ขอโทษครับ ไม่ได้แล้วว่ะ เอาฟาดเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมซอมบี้ แกเข้ามาทำไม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 ทำไม ไปออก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 ไป ไอ้ยา มันเมนูอะไรไป โคตรบ้าผมได้เวล2เวล เฮ้ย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 ออกหน่อยเจ้ามุนเจ้ามุน บอกเลยผมเล่น Minecraft เก่งมากๆแต่ที่เมื่อกี้ผมพลาดคือ เลือดอะเลือดผมที่กระโดดลงมามันเหลือน้อย เมื่อกี้ villager มันกดผมเหรอวะ มันกดผมเรื่องไงอะ แม่ อันนี้มันดูมีอะไรบ้าง Unbreaking นี่โอเค เดี๋ยวสร้างประตูให้เขาแล้วกันนะกันซอมบี้มา เปิดเอานะเพื่อน ต้องให้หมู่บ้านผมสมบูรณ์แบบ อันนี้ประตูนี้อันนี้ก็ คนเปล่าไม่มีคนกล่องไม่มีอะไร ให้ผมเอากล่องมาด้วยดีกว่าเอากล้อง เอาด้วยเอาอันนี้ขุดก่อน <laughs> ไม่มีที่ขุด อันนี้ขุดก็ได้ เสียงคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินที่ไหน ไงมันมาแล้วจะไปตีมันจะไปทุบมัน คนนี้ไอ้ซอมบี้ตัวนี้แกมาดิ แกมา แกมาเลยแกมาเลย โอเค แกมาดิ ที่เห็นว่าคลิปมันแค่ ไม่กี่นาทีคือผมตัดเอานะ ตัดตอนเนี้ย อันนี้ต้องใช้การตัด นี่โอ้โห ห้องผมเต็ม ผู้วางห้องนี้ไปไหนดี ก็ไม่ใช่แล้ว ห้องผมวางในข้างนอกได้ นี่นะกล้องบริจาค บริจาค ผมได้ยินเสียง Enderman จำได้เลยเสียงนี้คุ้นมาก เสียงนี้คือคุ้นมากครับ เสียง Enderman Enderman อยู่ไหน มาดิ Enderman เขาจะมากับ creeper Enderman นี่ไงว่าผมจะเจอแกะมันต้องเจอ นี่ไงผมจะไม่มองหน้ามัน ไม่มองหน้ามันผมจะไม่มองหน้ามันผมจะไม่มองหน้ามัน แล้วผมจะทำการ ไอ้ ไปหมดเลย เอาไม่มี อันเดียววะ ก็ได้วะ ให้มันวางของเรา ผมไม่ไหวแล้วผมต้องเอาของเทพไปสู้กับมันแล้ว ของเทพต้องมา แล้วของเทพผมต้องเอาของเทพมาแหละ ไปปราบมันกัน ชุดเกราะเต็มยศ 51 อันมา กินต่อเลย ไอคนนั้นใช่ไหม ไอคนนั้นใช่ไหมที่มันทำผมอ่ะ ได้เดี๋ยวมันจะเจอมันเจอเอา นี่ เก็บของนี้ก่อน มันพังจุดนี้ด้วยซึ่งมันเป็นจุดที่ดี จุดมหาชัย ใครมา เกใช่ไหม ถ้าเกมาแกจะต้องตาย แกต้องตายนะไอตัวนี้ ให้ผมจำได้เลยตัวนี้ ยิงอะไรยิงอะไรยิงศัตรูหรอ ต้องใช่คนนี้เพราะว่า คนนี้คือมันติดไงมันติดอะมันไม่อยากเข้าอะมันรู้สึกไม่อยากเข้าอะ นี่ผมเจอแล้ว มาดิ ใครไม่เล่นนะมาเล่นแต่คนนี้ ใครไม่เล่น คนนี้เหรอ อืม เล่นกับใครไม่เล่นนะไอ้พวกนี้ มาเล่นกับผู้ราชาไซเบอร์ เขา อุ้ย Enderman แต่ว่าไม่รู้น่ากลัวว่ะ เห็นแล้วน่ากลัวมากน่ากลัว น่ากลัว เข้าหลังผมตรงไหน เข้าหลังผม ไม่อยากให้มัน เข้าหลังผมอยากให้มันเข้าหลังผม อยากให้มันเข้าหลังผมแค่นั้นพอ ให้มันเข้าหลังผม ติดมันติดว่ะ แกล้งมันดีไหมวะ วาแล้วมัน ผมเสียวว่ะ ส่งมาดิ มาดิ โอ้ผมเริ่มละ เออ เล่นไรเล่นไร เล่น ตายนะ Ender Pearl Ender Pearl เมื่อจัดการตอนผมต้องไปจัดการไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ นี่มันทำมันดูมันดูมันทำ ดูมันทำดูมันทำ ผมต้องทำเซตเลยว่ะ ทำเซตดี ใครวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ยังไม่รู้ตัว เปิดแล้ว ให้เคลียร์ <laughs> ตาย โอ้ย โลจิกไหมครับ โลจิกไหมครับประมาณนี้ เอา มันก็ตาย ไม่พังสักทีวะ ยิงมันร้อยนะแต่มันยังไม่พังอะโลจิกไหมครับโคตรดี ดีมากมากโลจิอุ้ย อ่ะผมขอโทษ ครับ เอาไหมเอามาล่อไหม เอามาล่อแล้วกลับมันดีกว่า มันมีอะไรจะให้ผมแลกวะ ติด บอกเลย ราชา ผมลาแห่งโลกนี้แล้วนะ ราชาแห่งโลกนี้ครับ ผมไปเลยอันนี้ดีกว่า ผมจะลองเล่น speedrun ครับโดยใช้บล็อกนี้นะ โดยใช้อันนี้แล้วกันครับ บล็อกที่ผมมี เยอะที่สุดผมก็จะใช้เป็นบล็อก เพชรละกันนะ diamond ครับแล้วผมจะไปเล่น ที่อื่นแล้วก็ set spawn point ไว้ที่นี่ set spawn point ไว้ โอเค spawn point set spawn point ไว้นะแล้วเวลาผมตายผมจะได้แบบ เรื่องการที่ผมจะเล่น speedrun ก็คือ ไอ้มา ผมจะต้องหนีจาก hunter ครับซึ่งตอนนี้ hunter ผมอยู่ที่ทิศ นี่นะ ทิศ3370000ครับซึ่งที่เนี้ยมันต้องเดินอีก2 กิโล ถ้าไปในเกมก็หลายชั่วโมง ที่จริงก็5 ชั่วโมงได้นะ มาถึงอ่ะ รวยยังครับ ถ้าเกิดผมต่อนี่ล่ะเซิร์ฟมาอ้าวผมใช้หมดเลยเหรอ เลยนะครับอันนี้คือทางมาพิเศษนะ ทางพิเศษที่ผมสร้างไว้ก็เป็นศิลปินมือปากกัวได้ ใครอยากปากกัวใหม่ผมแล้วก็ เดี๋ยว จะประกาศแจกแมปเลยนะ ผมจะตั้งเป็น IP เอเชียแล้วกันครับ IP คือ เป็นเน็ตนะว่าเราจะใช้เน็ตอะไร ซึ่งตอนนี้ผมจะตายแล้ว ต้องรีบไปแล้วรีบไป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 ก็ตายรีบไปรีบไปเอาติดอีก โอ้ย นี่ผมอ้อมไปดีกว่าเพื่อ นี่ก็คือชุดครับ ไอ้ผมไม่รอดแน่ผมไม่รอดแน่ โอ้ย เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว ผมเริ่มหิวแล้วว่า โอ้ย วันนี้มีอะไรบ้างโอ้ ย ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย บ้านคนรวยเหรอ นี่คือบ้านคนรวยเหรอเนี่ย ไม่โอ้ บ้านคนรวยเหรอเนี่ย ต้องรอบเข้าไป รอบเข้าไปรอบเข้าไป เข้าไปเนี่ยประตูเขาเปิดอยู่ เอาเดี๋ยวฮะ ตอนนี้คือการปล้น อาหาร ต้องสำรวจก่อน โอ้ย มันทำจะมีอะไรบ้างบ้างอ้า เอ้ย ไม่น่าเลยโอ้ย เทวิ แค่นี้ กินผัก ไม่อิ่ม อะไรนะที่หิว ไม่นะคนรวยของผมคนรวยของผมขอโทษคนรวย คนรวยมันทางผมมอง อ้าวโอ้ยอ่ะโอ้ย โอ้มันก็โดนยิงอ่ะ ออกไปเลย เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว โอ้ย มันไงมันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้ว ถูกแล้วนึง หนึ่งขอโทษทุกคนรู้ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเราจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ นี่คือแอนิเมชันที่ผมทำได้สูงสุดเลยนะขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับบ๊ายบายเซเกเนะ